เมนูวันนี้จูนจะทำแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นะคะ จูนจะใช้หน่อไม้กระป๋องค่ะไอ้นี่เป็นโครงไก่เนาะ ส่วนนี้ก็เป็น เอ่อเครื่องในไก่ค่ะ นี่แหละ ขาไก่ เดี๋ยวจูนขอทำความสะอาดแล้วก็เตรียมเครื่องก่อนนะคะ เริ่มทำเลยค่ะ ใส่น้ำมัน พริกแกง นี่เป็นแบบหยาบนะคะ จูนใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนค่ะ จูนก็จะผัดให้หอมเนาะ ใส่หัวกะทิค่ะ ผัดด้วยค่ะ ผัดจนกว่าจะแตกมันนะคะ พอกะทิแตกมันดีที่จูนพอใจนะคะ กลิ่นก็หอมขึ้นมาแล้ว จูนก็จะใส่เครื่องในไก่แล้วก็โครงไก่ค่ะ เดี๋ยวจูนขอใส่ก่อนค่ะ ผัดมาสักแป๊บจูนก็จะเติมน้ำเลยนะคะ นี่คือเป็นน้ำร้อนค่ะ น้ำอุ่นน้ำร้อน หรือใครจะใช้หางก็ได้นะคะ หางกะทิ แต่จูนชอบมันแค่นี้ จูนก็จะใส่แค่นี้พอค่ะ ต่อไปจูนก็จะใส่หน่อไม้เลยค่ะ แล้วจูนจะปรุงเครื่องด้วยไก่ก้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล ใส่ไปช้อนก่อนค่ะ เกลือนิดหน่อย เราค่อยปรุงเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ จูนลืมไปค่ะทุกคนว่าจูนมีเลือดเป็ด จูนจะใช้เลือดเป็ดแทนเลือดไก่นะคะ เพราะจูนหาเลือดไก่ไม่ได้ค่ะ ต่อมาก็คือขาไก่ที่จูนต้มไว้นะคะ เดี๋ยวจูนขอทำก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่โหระพาใบมะกรูด แล้วก็พริกซอยนะคะ แต่พริกซอยจูนยังไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าจูนจะตักไปให้คนจีนนะคะ เจ้าของบาร์เนาะ เขากินไม่เผ็ดค่ะ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้าทำกินน้ำกันจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมาแล้วจ้า <laughs> แต่เวลามากอกอีกแล้ว เมื่อนี้กอกไว้ค่ะ อีกสิบนาทีบ่ายสามค่ะ บ่ายสองห้าสิบค่ะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ แกงเผ็ดไก่นะคะเนาะ ใส่นมใหม่ จุนมักค่ะ จุนมักอยู่เมนูนี้ แต่ว่าจุนบ่ใส่กะทิหลาย เท่าที่กูจูนเฮ็ดอะจ้ะ จะกินผักหญ้าแบบนี้ค่ะ กะหล่ำซอย ผักป้อม ไอ้ basil ค่ะหมักแตงหมักถั่ว มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ Um the time now ten minutes to three p m. I'm going to have uh, rice vermicelli noodle uh, with um, spicy chicken red curry with uh, bamboo shoot. Come join me, come, come, come. My early lunch. มาพี่น้อง ขนมจีน ต้มแล้วใหม่ๆค่ะ อยากกินแบบนี้ค่ะ จูนเฮ็ดจูนก็ตักไปให้อัน คนจีนค่ะ อืม มึงเนาะค่ะ จูนสิกินแบบนี้ค่ะ บักบักแตงค่ะ บักถั่ว แล้วก็กะหล่ำซอยค่ะ นี่แหละ สิใส่มือแล้วพี่น้องมาบัดที่นี่ค่ะมา <laughs> มายาวกับจูนค่ะ <laughs> มื้อนี้ฝนตกหมดมีมืดมือจ้ะบ่ได้ไปไสดอกค่ะ อยู่แต่ในเฮียนมื้อนี้ จูนก็เฮ็ดงานบ้านงานซองแล้ว กวาดเฮียนกวาดซ่านพี่น้องค่ะ อาบน้ำอาบท่าสระผอกสระผมจั่งได้มาเฮ็ดกินค่ะ จูนมักกินอันเครื่องในไก่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็โครงไก่จูนก็ใส่แต่แบบนั้นแหละค่ะ มักกินแบบใดเราก็ ใส่ที่เรามักค่ะ แซ่บในแบบของเราค่ะ <laughs> เดินบ่ นึกว่าบ่เดินจิกั้นใจเลยปะ <laughs> เคยเป็นหลายรอบค่ะจูน อัดคลิปไปแล้วบ่เดิน อืม เจ้มจ้นหลาย ข้าวสวยฮ้อนๆก็แซ่บ สมัยมาเรียนกรุงเทพแรกๆค่ะ เรียนพาณิชยการสีลมเว้าอีกก่อนค่ะ คันกินเมนูนี้ต้องเว้าถึงค่ะ เลิกเรียนมาพอจุนเรียนภาคค่ำเนาะค่ะ ให้แม่เฮ็ดไว้ให้กินแซ่บแซ่บพี่น้อง เราหูว่ามักเราก็เฮ็ดไว้ให้กินหม้อบักใหญ่เลย ราดใส่ข้าวแซ่บคัก <laughs> กับป่นปลาทูค่ะ กินกับข้าวเจ้า มะเขือเปราะกรอบๆอืมจ้ะ อืม ผักเขียวลืมๆ แซ่บพี่น้องกินอาหารไทยๆของเฮา อันนี้กินผักหยังแหน่ ผักชีป้อมติดแขวดีดีจ้ะ <laughs> อืม กะหล่ำมันหวานพี่น้อง กะหล่ำอยู่นี่ก็ถูก ถูกแล้วก็เนื้อแน่นๆค่ะ บ่ฟอบ่ฟออืมกะหล่ำอยู่นี่ ผักเมืองนอกนี่คุณภาพดีอยู่เด้จ้ะบ้านเฮาก็มีดีอยู่แต่ว่าแพงเนาะค่ะเนาะต้องไปซื้อในห้าง อืม พี่น้องขาอยู่บ้านเฮาพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ อย่าสิไปหม่องชุมชนหม่องที่คนอยู่ค่ะเพิ่นสั่งให้ใส่หน้ากากก็พากันใส่เด้อจ้ะมันเป็นเรื่องสำคัญเด้ ดูแลเจ้าของค่ะทุกคนค่ะบ่ผู้ใดสิมาเบิ่งให้เฮาเด้คันเฮาบ่เบิ่งเจ้าของ ล้างมือดูๆอย่าเอามือมาจับหน้าจับตาเจ้าของค่ะคันเฮาออกไปข้างนอก ฟ้าวไปฟ้าวกลับค่ะ โรคแบบนี้อันตรายเฮาเหลียวบ่เห็น อืม แล้วแหนไก่ค่ะ ขอยุ้มนี่ก่อน เครื่องในไก่กึ๋นไก่ อืม เมื่อหนาสิย่างไปร้านจินที่ไก่ๆเฮียนจักหน่อย ไปซื้อเลือดเป็ดอีกค่ะ มันแพ็คน้อยๆมันพอดีกินไหมค่ะเพราะว่าขันแพ็คใหญ่จุนก็บ่เคยกินท่าน จุนก็ซื้อเลือดหมูมา อันบักใหญ่โคโลจุนกินบ่ทันค่ะ เนี่ยแพ็คกำลังพอดีค่ะ สงสัยสิเอาเส้นใส่อีกค่ะ เข้มข้นดี เส้นหมดแล้ว จุนจุนจุนต้มแค่แถวเดียวค่ะเส้นขนมจีน กะหล่ำ กะหล่ำหวานหวาน <laughs> น้ำหวานน้ำกรอบ เส้นหมด <laughs> แซ่บพี่น้องเริ่มสีอันนี้แล้วค่ะเริ่มสิมีรสชาติเผ็ดแล้ว <laughs> เริ่มสิออกฤทธิ์แล้วค่ะ เส้นดูดน้ำไปหมดแต่ว่าเป็นหยังค่ะ มันเข้มข้น อุ่นมือต่อมายังสิแซ่บ โอ้ย ขอโทษค่ะ มันมาแล้วค่ะมันเริ่มเผ็ด พริกแกงเริ่มสิออกฤทธิ์ แซ่บนัวบ่มันเลี่ยนค่ะเพราะว่าจูนใส่กะทิหน่อย กะหล่ำนี่นะแซ่บอืมเอาอีกสักเถอะ จูนค่อยซื้ออยู่ร้านจีนกะหล่ำมันบ่ว่าค่อยแซ่บปานใด อันนี้ซื้ออยู่ในห้าง หัวแข็งๆค่ะ แก่นๆแข็งๆมาค่ะ อืม อืม แซ่บ ไม่กินกินต่อค่ะ อยู่ที่ขอลาไปก่อนจ้าพี่น้อง เวลาไปไกลแล้วค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าเนาะ เดี๋ยวเราจะพอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ